ตีกับเพื่อนๆกำลังนั่งดื่มเหล้าสังสรรค์กัน นี่ตี เราได้ข่าวว่า นายจะออกรถเหรอ ใช่แล้วเรากำลังจะออกรถ เราอยากจะได้รถกระบะสักคัน เวลาออกไปไหนมาไหน มันจะได้สะดวกนะ2 อาทิตย์ต่อมา ตีก็ได้ออกไปดูรถมือสอง ตามเต็นท์รถต่างๆและตีก็ได้ไปสะดุดตากับรถกระบะคันหนึ่ง สวัสดีครับ ลูกค้ากำลังสนใจรถคันนี้ใช่ไหมครับ อ๋อใช่เลยครับ ผมรู้สึกถูกใจรถคันนี้มากเลยครับ รถคันนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เลยครับ รถอยู่ในสภาพดีเลย ราคาที่ตั้งก็เป็นเรทราคาต่ำมากเลยนะครับ ใครได้คันนี้ไป บอกได้คำเดียวเลยว่า คุ้มค่าแน่นอนครับ งั้นเดี๋ยวผมขอกลับไปคิดดูก่อนนะครับ ถ้าได้คำตอบยังไง ผมจะมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ ผมหวังว่าจะไม่มีใครเป็นเจ้าของก่อนผมนะครับ และในวันนั้น ตีก็ได้กลับบ้านไป หลังจากที่ตีไปดูรถมาจนเหนื่อย และนี่ก็เป็นเวลาใกล้ค่ำ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ตีก็เผลอหลับไป ในขณะที่ตีกำลังเคลิ้มหลับอยู่นั้น จู่ๆตีก็ได้ฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่ง มาในสภาพที่น่ากลัวมาก หน้าตาและตัวเต็มไปด้วยเลือด ลูกตาสีแดงก่ำ เหมือนอยากจะพูดอะไรกับตีสักอย่าง แต่พูดไม่ได้ ในขณะนั้น ตีสะดุ้งตื่นจากฝัน หลังจากที่ตื่นนอนขึ้นมาแล้ว ตีก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะนั่นมันก็เป็นแค่เพียงความฝัน ตีก็เลยนอนต่อ จนกระทั่งรุ่งเช้า ตีก็ได้ตัดสินใจ ที่จะไปออกรถกระบะคันนั้น ที่เมื่อวานตีถูกใจมาก พอไปถึง ตีก็ได้ทำตามขั้นตอนต่างๆ จนสามารถนำรถกลับบ้านได้ และในวันต่อมา เพื่อนของตีที่ชอบดื่มเหล้าด้วยกันบ่อยๆ ก็ได้มาหาตี และจะมาแสดงความยินดีที่ตีได้ออกรถใหม่ ตี นายอยู่ในบ้านหรือเปล่า ตีเรามาหาน่ะ เอ๊ะ บ้านเงียบจัง หรือตีมันยังไม่ตื่น มานพเพื่อนซี้ของตีคิดว่า ตีมันคงยังไม่ตื่น ก็เลยจะเข้าไปปลุก ทันทีที่เข้าไป ก็เห็นตีนอนอยู่ และทันใดนั้น ตีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา นายเพิ่งตื่นใช่ไหม เรายืนเรียกอยู่นานสองนาน ไม่มีเสียงตอบรับ เราก็นึกว่านายจะเป็นอะไร เมื่อคืนเราตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ ก็เลยทำให้เราตื่นสายน่ะ แล้วนายมาหาเรา นายมีธุระอะไรหรือเปล่า ไม่มีธุระอะไรหรอก แค่เราจะมายินดีกับนายเฉยๆ นี่มานพ เราฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ในคืนแรกผู้ชายคนนั้นมายืนอยู่ที่หน้าบ้านของเรา แต่ในคืนที่สอง ยืนอยู่ใกล้ๆกับรถที่เราเพิ่งออกมา สภาพของชายคนนั้น คือเต็มไปด้วยเลือด เราฝันสองคืนติดแล้ว นายว่ามันแปลกหรือเปล่า คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง มันก็แค่ฝันไปอะนะ อย่าไปคิดมากเพื่อน เราก็หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นนะ ในวันต่อมา ตีก็ได้ขับรถออกไปทำธุระข้างนอก เวลาผ่านไปได้สักพักใหญ่ๆ จนกระทั่งถึงเย็นวันนั้น ตีก็ได้ทำธุระเสร็จ จึงขับรถกลับบ้าน ในขณะที่ขับไปนั้น อยู่ๆ ก็เหมือนมีคนยืนขย่มรถอยู่บนกระบะหลัง ในตอนนั้น ตีใจคอไม่ดี กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับตน จึงได้จอดรถข้างทาง และก็เดินไปดูที่กระบะหลัง ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เลย ตอนนั้นตีรู้แล้วว่าตนเองคงจะเจอดีเข้า และข้างหน้าตีก็มองไปเห็นวัดวัดหนึ่ง ตีจึงได้กั้นใจขับรถไปที่วัด เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากพระสงฆ์ ทันทีที่ไปถึง หลวงพ่อก็ได้ทักขึ้นมาว่า พาใครมาด้วยหรือเปล่าโยม ตีถึงกับตะลึงที่พระท่านถามมาแบบนั้น และตีก็ได้ตอบไปว่า ผมมาคนเดียวครับหลวงพ่อ แล้วคนที่อยู่ข้างหลังไม่ใช่เพื่อนของโยมหรือ ตีก็ตกใจ และพอมองไปที่ข้างหลังของรถก็ไม่มีใคร ไม่เห็นมีใครเลยครับหลวงพ่อ งั้นก็แสดงว่า โยมเพิ่งจะออกรถคันนี้มาใช่ไหม แล้วที่อาตมาเห็น ก็คงเป็นเจ้าของรถนะสิ หมายความว่ายังไงครับหลวงพ่อ ก็เจ้าของรถ เขาหวงรถนะสิ เขาตามรถคันนี้มา นี่ดีนะที่โยมขับรถเข้ามาหาอาตมาก่อน ไม่อย่างนั้น ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ภาพที่อาตมาเห็น โยมเจ้าของรถเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว เขาเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ แต่ไม่ได้เสียชีวิตกับรถคันนี้นะ และเขา คงจะรักรถคันนี้มาก เขาถึงไม่ยอมให้ใคร นำรถคันนี้ไปใช้ ผมก็ว่าอยู่ครับหลวงพ่อ ก่อนเกิดเหตุ ผมก็ได้ฝันเห็นชาย ที่ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเลือด และตอนที่ผมขับรถคันนี้มาอยู่ๆ ก็เหมือนรถมันขย่มขึ้นมาเอง เหมือนมีคนมายืนขย่มที่กระบะหลัง ผมตกใจจึงจอดรถดู แล้วผมก็ฝืนใจขับรถเข้ามาที่วัดนี้ครับหลวงพ่อ แล้วผมจะต้องทำอย่างไรครับ ไม่ยากหรอกโยม เดี๋ยวโยมนำรถคันนี้ถวายให้กับวัดก่อน เมื่อถวายแล้วเจ้าของรถเขาก็จะได้อนุโมทนาบุญด้วยกัน เมื่อเขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้ว เขาก็จะได้ไปในที่ที่เขาควรจะไป เมื่ออาตมาทำพิธีเสร็จ โยมก็ขับรถคันนี้กลับบ้านได้ แล้วเขาจะตามรถคันนี้อีกไหมครับหลวงพ่อ เขาไม่กล้ามายุ่งหรอกโยม หลังจากนั้น ตีก็ไม่ได้ฝันเห็นผู้ชายคนนั้นอีกเลย และไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเขาอีก และเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ